สวัสดีครับ พบกับรายการ Triple P Talk นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับ ที่เรายินดีมากๆนะครับ วันนี้ได้มาสัมภาษณ์แฟนหงส์นะครับ เดี๋ยวฝากแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับผมบัฟครับ
ครับ คุณบัฟตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็เป็นช่างสักครับ
อ๋อ จริงๆเป็นอาชีพที่ค่อนข้าง ใช้เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรครับ งานอาร์ต
งานอาร์ตครับ
อ่า นะครับ อือฮึ คุณบัฟเป็นแฟนลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ ถ้าปีนับปีนี้ก็น่าจะ25 ปี
โอ้25 ปีแสดงว่าดูมาตั้งแต่ปี 19กว่า
ประมาณปี 1995
ๆอ่าฮะครับผม
ปลายๆครับ ก็ยุคสไปบอย
อ่าฮะ มีนักเตะคนไหนที่ชื่นชอบไหมครับ
ก็ถ้าคนแรกเลยก็คงต้องเป็น ศูนย์หน้าพัทยาครับแต่ก็
อ๋อแล้วก็ล็อบบี้ฟาวเลอร์
ครับ
ทำไมถึงชื่นชอบฟาวเลอร์
ด้วยมันเป็น signature ของเขาโดยเฉพาะตัวคือ มันดูเป็น look ที่แบบ ออกแนวแนว bad boy นิดๆแล้วก็เป็นศูนย์หน้าที่แบบจัดจ้านเลยในยุคนั้น
อือฮึ ครับ ชอบในสไตล์การเล่นการยิงประตู
ใช่ครับ
อ่าฮะอ๋อ จุดเด่นของลิเวอร์พูลชุดนั้นนะครับที่เราดูแล้วเรารู้สึกแบบ ประทับใจ
ก็ ขึ้นชื่อด้วยเกมรุกเลยมัน
อือฮึ
แล้วก็นักเตะหน้าตาหล่อ
อ่าเหรอดูดี <laughs>
อุดมอุดมอุดมด้วยความหล่อเลย
อ่าฮะครับผม จริงๆช่วงนั้นจะได้รับฉายาเครื่องจักรสีแดงเนาะ Red Machine ใช่ไหมครับในปี19กว่าๆยุคนั้น
ใช่ครับ
ทีนี้ ถ้าอยากให้พูดถึงการดูบอลตั้งแต่ปีนั้นจนถึงปัจจุบัน การเดินทางของลิเวอร์พูลตลอด 20 กว่าปีที่เราดูมา มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเยอะเลยอะครับ ก็ต้องถ้าเขาพูดได้ว่าตั้งแต่ยุคที่เริ่มเริ่มเชียร์เนี่ย เรียกว่าไง คือมันเริ่มจากศูนย์
อือฮึ
สำหรับเราเลยครับก็คือ
ครับ
มันเป็นยุคมืด อะไรก็อยู่ภายใต้อำนาจของแมนยู
ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนั้น
ใช่ เราได้แต่แบบ มองตาปิดๆเจอแมนยูทีไรก็แพ้ เจอแดงเดือดก็ ไม่ใจก็อยากดูแต่ว่า ก็ไม่อยากให้แพ้เพราะว่าเวลาไปดูเนี่ยก็ต้องไปดูบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนก็จะเป็นแฟนแมนยู
อือฮึ ครับ
เวลาแพ้ <laughs> แพ้บ้านไปแพ้ที่เราไปเชียร์บ้านเพื่อนก็โดนเพื่อนล้ออีก
อ่า เราก็จะอยู่ในมุมที่รู้สึกว่า เราด้อยกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับณยุคนั้นณสมัยนั้นอืม
ในยุคนั้น มันด้อยกว่าด้วยหลายๆด้านด้วยว่า ทีมทีมอย่างทีมเราเองเนี่ย มันเป็นการบริหารด้วยแบบ เหมือนคนในบ้าน
อืม
บริหารกันเองแต่กับแมนยูเนี่ยมันเหมือนบริษัทหนึ่งที่มี
อืม
ทั้งแผนก ผู้บริหารมีพนักงาน มันมีความชัดเจนมากกว่าของลิเวอร์พูล
อืม อืม
คือเขาทำอะไรมันก็แบบมันดูก้าวกระโดด
ครับ
มาสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆชื่อเอาเฉพาะแค่ชื่อแชมป์แมนยูเนี่ยสามารถดึงดูดนักเตะได้มากกว่าลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
อืม แต่เราก็ยังรู้สึกว่าโอเคเราเชียร์ลิเวอร์พูล
ใช่
นะเพราะว่ามัน ชอบไปแล้วรักไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่า ลิเวอร์พูลได้แชมป์ในรอบ30ปีอันนี้นับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับเท่ากับว่าเราดูเนี่ยเกือบจะเท่ากับระยะเวลาของการได้แชมป์ละ
ใช่ครับ
ตลอดระยะเวลา20กว่าปีที่เราดูมาโดยที่ไม่มีแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยใช่ไหมครับซึ่งเอาจริงๆบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า ขอสักครั้ง สักครั้งในชีวิตให้ได้เห็นถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ยังดีใช่ไหมครับอันนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการได้แชมป์
อ่า
ในระยะเวลา30ปี
มันก็เหมือนปลดแอกเลยอะครับ
อือฮึ
ก็เหมือนกับแบบเรารอลุ้นเหมือนกับคนซื้อลอตเตอรี่ก็หวังว่าสักวันจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อือฮึ
ลิเวอร์พูลได้แชมป์ก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
ครับ
มันเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้า ถูกขึ้นมาแล้วเนี่ย คือยังไงจะครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ก็ถือว่าได้อะมันก็เหมือนเลสเตอร์ที่ได้อะ ไม่มีใครคิดว่าจะได้ ด้วยความรู้สึกคือแฟนบอลไทยอ่ะมันยังไม่ เชียร์กันถึงขนาดรากของ ซึมซับ
อือฮึ
ความรู้สึกหรือว่าความผูกพันกับสโมสรเท่ากับคนท้องถิ่นที่สโมสร
ครับจริงๆคำนี้ผมค่อนข้าง รู้สึกดีนะคือการดูบอลให้ถึง แก่นแท้ของฟุตบอลจริงๆนิยามของฟุตบอลหรืออารยธรรมหรือ สิ่งต่างๆที่มันก่อร่างสร้างตัวมาเป็นฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังใช่ไหมครับมัน
ใช่ครับ
มาจากมิตรภาพมันมาจาก เอาง่ายๆว่าเตะฟุตบอลมันมีทีมเรากับทีม คู่แข่ง
คู่แข่ง
เพราะฉะนั้นคือทั้งสองทีมมาเตะฟุตบอลกันเป็นเพื่อนกันอันนี้มันเริ่มต้นจากตรงนี้มากกว่าอยากให้พูดถึงเยอร์เกนคล็อปนิดนึงครับ
ก็อย่างเยเกนคล็อปถ้า นิยามตอนนี้สำหรับคล็อปเนี่ย มันก็เหมือนกับยุคที่เป๊ปคุมบาร์ซ่าครับ คือมันจะเรียกว่า ไร้เทียมทานก็ว่าได้คือแพ้บ้างก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดว่า แพ้แล้วเสียศูนย์คือแพ้แค่นัดเดียว ต่อไปก็บุกเดินหน้าฆ่าอย่างเดียวเหมือนมันเปรียบเทียบเหมือนกับยุคที่บาร์ซ่ารุ่งเรืองครับ เราก็ได้แต่หวังนะเพราะว่า ฟุตบอลตอนนี้คือมีทรงมาก แล้วก็ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งสำหรับบอลถ้วยหลายๆรายการ แล้วก็ ด้วยสไตล์บอล เกมรับค่อนข้างเหนียวเกมรุก มัน กองกลางดุดันเพสสนุกอะไรเงี้ย มันก็เป็นเอกลักษณ์ถ้าถามว่า หลายๆทีมมองมาก็ ฟุตบอลสไตล์เนี้ยก็ต้องนึกถึงลิเวอร์พูล
กว่าที่ทีมนี้จะลงตัวใช่ไหมครับกว่าที่ทีมนี้จะประสบความสำเร็จได้แชมป์หลาย trophy อยากให้มองทีมนี้ว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีคล็อปแล้ว มันจะดำเนินต่อไปได้ไหมหรือมันจะเปลี่ยนทรงทีมหรือมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ถ้าวันหนึ่งไม่มีคล็อปแล้วผมว่า ความสำเร็จก็ยังคงอยู่กับสโมสรแล้วก็นักฟุตบอลที่เขาวางรากฐานไว้ คือ ยุคคล็อปเนี่ย ทำให้มองไปนึกถึงยุคปูบิล
อือฮึ
คือนักเตะเล่นด้วยใจและมีระเบียบวินัย ไม่ได้เล่นเพื่อเงิน หรือชื่อเสียง
อย่างน้อยความเท่าเทียมกันในทีม
ใช่ครับ
อันนี้สปิริตในทีมค่อนข้างสูงมากในยุคของคล็อปเท่าที่คุณบัฟมอง
ใช่ครับเพราะว่าคล็อปมานี่คือไม่ได้วางให้ไม่พยายามปั้นนักเตะคนใดคนหนึ่งให้เป็นซูเปอร์สตาร์ ให้มีความอิจฉามีความเหลื่อมล้ำขึ้นในทีม ให้ทุกคนเสมอภาคเสมอภาคกันหมดเล่นกันเป็นทีม ทุกคนสามารถทดแทนกันได้ไม่ว่าจะตัวสำรองตัวจริง
ซึ่งค่อนข้าง มีความเปลี่ยนแปลงจากลิเวอร์พูลในยุคก่อนๆใช่ไหมครับเท่าที่ดูมา
ใช่ครับก็เปรียบเทียบ แล้วก็เหมือนกับยุคที่ยุคหนึ่งที่เซอร์เฟอร์กี้ ทำแมนยูคือเอาสำรองคนไหนลงมาก็ได้เล่นแทนตัวจริงเนี่ย มันก็เหมือนตัวชุดตัวจริงทุกคน และทุกทีมเวลาเล่นกับแมนยูก็ต้องกลัว
ในฐานะของแฟนลิเวอร์พูลคือเราให้เครดิตใช่ไหมครับคือเรามองแมนยูไม่ได้เป็นศัตรูที่ถาวร
ใช่ครับ เขาคือทีมต้นแบบที่ทำฟุตบอลให้รู้สึกว่ามีคำนิยามของทีมอื่นที่ว่าเจอแมนยูแล้วแม่งกลัวว่ะ
คือเซอร์อเล็กสร้างมาตรฐานตรงนั้นไว้ให้เราเห็น
ใช่
ไม่ว่าจะเราเป็นทีมลิเวอร์พูลหรือเราจะเป็นทีมใดก็แล้วแต่ในพรีเมียร์ลีกเราจะรู้สึก อย่างนี้
ใช่ครับ
จริงๆอันนี้เป็นข้อดีนะครับในการดูฟุตบอลคือเราสามารถที่จะ เชียร์ได้ discuss กันได้
ใช่ครับ
บัฟกันได้แต่โดยสีสันโดยมุมมองแล้วเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เครดิตซึ่งกันและกัน
อยากให้เชียร์แบบไม่ใช่เชียร์เฉพาะทีมเราทีมเดียวศึกษาทีมอื่นดูข้อด้อยข้อดีของทีมอื่น เอามา ปรับปรุงทัศนคติในการเชียร์ของเรา ผมว่ามันก็ช่วยได้เยอะนะครับ การที่ถ้าเราเชียร์อย่างนั้นแล้วรู้เขารู้เราแล้วเนี่ย มันจะลดอัตราความเกลียดชังได้เยอะ
มองฟุตบอลให้มันสร้างสรรค์
ใช่ครับ
ดูฟุตบอลให้เป็นเกมกีฬา อยากให้พูดถึงลิเวอร์พูล ในซีซั่นนี้ ที่หลายๆคนบอกว่าเป็นซีซั่นที่ป้องกันแชมป์ซีซั่นนี้จะยากกว่าซีซั่นที่แล้ว หรือคำนิยามของคล็อปที่พูดกับทีม บอกว่าปีนี้เราจะไม่มาป้องกันแชมป์ปีนี้เราจะมาเพื่อไล่ล่าแชมป์อีกใบ รู้สึกยังไงกับคำนี้แล้วก็อยากให้วิเคราะห์ฟอร์มของลิเวอร์พูลตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาให้หน่อยครับ
ก็เห็นด้วยกับคล็อปนะครับว่าการวางคำนิยาม ให้นักเตะเนี่ย ว่าฤดูกาลนี้เรามาเพื่อไล่ล่าแชมป์มากกว่าการป้องกันแชมป์ เพราะว่าอย่างถ้าเราให้เราปลุกเร้าลูกทีมว่า ฤดูกาลนี้มาเพื่อป้องกันแชมป์ มันจะสร้างความกดดันให้นักเตะ การมาเพื่อไล่ล่าแชมป์เนี่ย มันเหมือนกับว่า จะทำให้นักเตะโหยหาหรือมีแรงกระตุ้นตลอดเวลาว่าต้องการประสบความสำเร็จนะ ไม่ใช่แค่ว่าฉันได้แชมป์มาฤดูกาลมาแล้วฤดูกาลนี้เฮ้ยยังไงก็เหนือกว่าทีมอื่นอยู่แล้วไม่ต้องกลัว มันจะลดความกระหายไปในตัว
ปีนี้มองว่าการไปสู่จุดสูงสุดของคำว่าแชมป์เนี่ย ยากง่ายขนาดไหนครับในมุมมองของคุณบัม
ก็ ฤดูกาลนี้ผมว่า หินเลยครับ แต่ถามว่าจะเข้าเส้นชัยเป็นทีมไหนก็ มันก็ดูยากขอให้ผ่านสัก ช่วง Boxing Day ไปก่อนดีกว่า
ก็คือปลายปีนะครับต่อต้นปีหน้า
ใช่ครับ มันน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับเพราะว่า ช่วงเริ่มเนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆแทบทุกฤดูกาลอยู่แล้วมีพลาดบ้างนัดสองนัด แล้วบวกกับว่าช่วงนี้โควิดสภาพนักเตะแล้วก็มีการคั่นด้วยบอลทีมชาติ มันก็มีผลต่อทีมเยอะ
หลายๆคนจะบอกว่าทีมของคล็อปอ่านง่าย โกคืออลิสันกองหลัง4ตัวเรารู้กันอยู่แล้วกองกลางอาจจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งนึงนะครับ3คนวนๆกันไปข้างหน้ามีมาเน่ซาร่าเฟมิโน่อยู่แล้ว มุมมองของคุณบัฟมองว่า มันมีผลดีกับผลเสียยังไงไหมที่เรามีทีม ในใจแล้วเอาทีมชุดนี้ลงตลอด
ผลดีผลเสียมันมีแน่นอนนะเพราะว่าอย่างการจัดทีมเนี่ย คู่ต่อสู้หรือคู่แข่งเนี่ยเขาศึกษามาแล้วว่าทีมชุดนี้เล่นบอลสไตล์นี้ แล้วมันก็มี ผลการเล่นที่ออกมา หลายๆทีมทำได้ดีในการเจอลิเวอร์พูล คือจะเรียกว่าเขาจับทางได้ ถ้า ลิเวอร์พูลเท่าที่ดูมาก็คือ หนักไปทาง press ถ้า press ไม่จนโดน press กลับ
อือฮึ
บอลก็เสียทรงเหมือนกัน
เหมือนหนามยอกหนามบ่งใช่ไหมครับคือถ้าผู้จัดการทีมเขาวางแท็กติกมาแบบเดียวกันแล้วมา
ใช่
press กลับหนักๆเนี่ยลิเวอร์พูล มีโอกาสเป๋อย่างที่เห็นมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือควรเท่าที่ระบบเนี้ยโอเคแต่ว่าอยากให้มีนักเตะอย่างประเภทพวกโมซาร่าหรือว่ามาเน่ เพิ่มขึ้นมาสักตำแหน่งกองกลาง คือความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูงอะไรพวกนี้เอาตัวรอดในที่แคบได้หรือว่าสถานการณ์บีบ เพราะว่า กองกลางที่มีตอนนี้คือมันเป็นตัวทำลายเกมตัวตัดเกมซะเยอะ มันไม่ค่อยมีตัวสร้างสรรค์หรือว่า ตัวที่สามารถเอาตัวรอดเป็นตัวพลิกบอลแล้วมีการจ่ายบอลพวก killer pass เพื่อสร้างมิติ ให้ทีม คือบอลมันเป็นหน้าเดียวสำหรับกองกลางลิเวอร์พูล คือทำลายเกมแล้วส่ง
อยากให้พูดถึง เดียโก้อาคันทาร่านิดหนึ่งครับ โอเคแหละอาจจะได้ลงแค่หนึ่งนัดที่ผ่านมาแล้วเจ็บไป ทีนี้ถ้าในส่วนของเดียโก้ถ้ามายืนตำแหน่ง กองกลางตัวหลักเนี่ย เล่นกับเฮนโดหรือหาคนอีกคนหนึ่งมาช่วยอย่างฟาบินโญ่หรืออย่างคนอื่นเนี่ย คุณว่ามองว่ามิติของเกมตรงกลางจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนครับหรือว่า pattern 3คนเนี้ยไม่มีผลสลับกันได้
ก็ถ้าวางเตียโก้เป็นหลักเนี่ยผมว่าก็คงจะเหมือนในยุคที่ลิเวอร์พูลมีตอเรสมีเจอราร์ดมีอลองโซ คือตัวทำลายเกมตัววางบอล มีตัวทำลายเกมตัวหนึ่งมีตัววางบอลตัวหนึ่งเนี่ยเราก็นึกถึงแล้วอลองโซกับเจอราร์ดเนี่ย คือบอลมีมิติมากเลย
ครับ มิติตรงนั้นก็จะกลับมา
ใช่ครับ
ต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วมันจะชัดเจนว่าใครยืนตำแหน่งไหน
ใช่
ในการดูฟุตบอล ฟุตบอลมันให้อะไรกับคุณบับบ้าง นอกจากการดูเพื่อ entertain การดูทีมรัก มันสามารถดูแล้วเอาไป ใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นไหมหรือเอาไปเป็นแรงบันดาลใจอะไรต่อชีวิตประจำวันต่อการทำงานของเราได้บ้างครับ
ก็ อย่างถ้าฟุตบอลเนี่ยผมเอาไปปรับใช้กันในชีวิตประจำวันก็น่าจะเป็นเรื่องของ การทำงานหนัก การทำงานให้มันเป็นมืออาชีพ ปรับใช้ กับการทำงานของเราเนี่ย มันเห็นผลนะครับคือเราทำงาน ให้หนักหนักในที่นี้คือไม่ใช่ว่าบ้าทำงาน คือทำงานหนักคือ ทำงาน รักในงานนั้น อย่างถ้าผมเอามาเปรียบปรับใช้กับการทำงานในงานสักของผมเนี่ยก็คือการศึกษา ในศาสตร์นั้น ให้มาก เอามาซ้อมมือวาดรูปศึกษานู่นศึกษานี่เกี่ยวกับงานสัก นักฟุตบอลก็เหมือนกัน เขาก็ศึกษาเขาก็ ไม่ใช่แค่ว่าซ้อมบอลอย่างเดียว เขาก็ต้องมานั่งดูเทปของคู่แข่งเขาก็ศึกษาเหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือหลักๆที่เอามาใช้นะครับ แต่ถ้าอย่างเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย ผมก็ต้องยกให้แบบเจมี่วาร์ดี้ จากนักเตะ กว่าจะมาเป็นนักเตะได้ ในระดับเนี้ยเขาก็ผ่านในจุดที่ว่า ไม่ได้มีพื้นฐานนักเตะเลยเป็นพนักงานโรงงาน จากต่ำๆใครจะคิดว่า วันหนึ่ง ชีวิตเปลี่ยน เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งถ้าเราทำงานหนักเหมือนเขา ตั้งใจทำสักวันนึงก็ประสบความสำเร็จเหมือนเขาครับ
จริงๆอย่างที่บอกครับ แบบอย่างหรือแรงบันดาลใจหรือสิ่งต่างๆที่เราเอามาปรับใช้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยึดโยงกับทีมเรา
ใช่ครับ
คำว่าฟุตบอลมันมีนักเตะหลายๆคนที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ ผ่านการฝึกซ้อมผ่าน ความเคี่ยวกรำในการฝึกซ้อม เรื่องนอกสนามเรื่องชีวิตเรื่องครอบครัว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งอย่างนักเตะบางคนที่รอโอกาส มาทั้งชีวิตแล้วทำมันได้
ใช่ครับ
อย่างลิเวอร์พูลก็จะมีในส่วนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลที่เป็นเด็กเด็กปั้นของสโมสรเลยนะครับเป็นเด็กเก็บบอลเลยเป็นแบบมาจากนับหนึ่งจนวันนี้มาเป็นนักเตะระดับโลกในทีมมาเป็นตัวหลักของทีม
ใช่ครับเห็น
จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับคือฟุตบอลมันให้อะไรกับเราหลายๆด้าน อยู่ที่ว่าเราจะมองมันเห็นไหมบางคนอาจจะดูแค่ผิวเผิน บางคนอาจจะดูแค่
เชียร์ตามกระแส
เอ้ยเชียร์ตามกระแสชนะแล้วโพสเฟซใช่ไหมครับหรือบลัฟกันแต่คือ
อืม
น้ำที่มันดีๆมันมีอีกเยอะอยู่ที่ว่าเราจะหยิบจับตรงไหน มาใช้เอามาปรับกับชีวิตประจำวันเราได้
ใช่ครับ
ทีนี้พูดถึงงานสักของคุณบัฟ
พูดถึงรอยสัก รอยสักผมว่ามัน เหมือน story ในชีวิตมากกว่า หลายๆคนที่เลือกมาสักเพราะว่าเขามีเรื่องราว หนึ่งรอยสัก รอยสักก็เหมือนรูปถ่ายครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า รูปถ่ายนั้นเนี่ยมันติดบนผิวหนังเรา เราไม่สามารถลบได้ ทุกรอยสักมีเรื่องราวครับ อาจจะเป็นแค่ตัวอักษร แค่ตัวเดียวหรือหนึ่งประโยคเนี่ย บางคนมันมีความหมายกับชีวิตเขามากๆอาจจะเป็นชื่อพ่อหรือว่าคำสอนอะไรก็แล้วแต่
ครับ จุดหนึ่งที่ คนที่มาสัก ใช่ไหมครับเรารู้อยู่แล้วว่าการสักมันจะอยู่กับเราไปต่อชีวิตการที่เราจะสักอะไรไปสักอย่างหรือสักรูปหนึ่งหรือสักข้อความหนึ่งเนี่ย คุณบัฟมีความประทับใจในการสัก กับลูกค้ายังไงบ้างครับ มันมีเคสไหนที่แบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกประทับใจ ยกมาสักหนึ่งเคส
ก็อย่างเคสหนึ่งผมเคยสักให้ลูกค้าที่เป็นต่างชาติ เขา มันเป็นรูป ผมจำ แบบ ชัด
อือฮึ
แบบชัดเจนไม่ได้ว่ามันเป็นรูปอะไรนะแต่ก็คือว่ารอยสักนั้นเนี่ยคือมันมีความหมายสำหรับว่า
อือฮึ ครับ ครับ
เป็นตัวแทนของคุณแม่เขา
อือฮึ
คือคุณแม่เขาเสียไปแล้ว
อือฮึ นี่คือสักเพื่อระลึกถึง
โดยที่ว่า ใช่ครับ
นอกจากอย่างที่บอกครับรอยสักที่เป็นความระลึกถึง หรือเป็นสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจ มีรอยสักไหนบ้างที่แปลกที่สุดเท่าที่เคยสักมา
ก็น่าจะเป็นพวก ลูกค้าต่างชาตินะครับก็จะแบบว่าเป็นพวกวัยรุ่นเฮลเฮลอาจจะมีสักที่จากสักที่งามกลเป็นรูปตัวการ์ตูนเล็ก
อือฮึ อ๋อ อันนี้คือ ลง <laughs> detail รายละเอียดลึกเลย
ๆใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอ้โหก็แปลกค่อนข้างแปลกนะ ทีนี้ในตัวของ คุณบัฟเองก็มีรอยสักด้วย
ครับ
นะครับ ผมอยากให้นิยามของคำว่ารอยสักคนมีรอยสักบางคนจะมองว่าคนมีรอยสักเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูแล้วแรงดูแล้วมีตำหนิในด้านความคิดนะครับใน
อ่า ถูกจำกัดจากสังคมครับ
ใช่ถูกจำกัด มองมุมอย่างนี้ยังไงบ้าง
ก็ ในอาชีพผมมันก็ ถูกมองว่าเป็นอาชีพต้องสาป คือก็ต้องยอมรับอะครับว่าสังคมไทย เขาถูกถ่ายทอดมาถูกปลูกฝังมาว่าคนมีรอยสักก็อาจจะเป็นคนไม่ดี แต่จริงๆแล้วเราก็มองเราไม่ได้อยากจะว่าหรือตำหนิสังคมครับเราก็ยอมรับได้ เพราะว่า หนึ่งคือคนที่สักเนี่ย ก็อย่าไปมองว่าเขาสักแล้วแบบมันเลอะเทอะคือ คนเรารักเราชอบ มันคืองานศิลปะอยากให้มองเป็นศิลปะมากกว่า
อือฮึ ครับแต่ศิลปะนั้นแค่มาอยู่ในร่างกาย
ใช่ครับ
มาอยู่ใน body เราอือฮึ
คือสังคมไทยอาจจะยังไม่เปิดกว้างสำหรับ วงการสักมากเท่าไหร่แต่ว่า เรามองเราให้อยากให้มองแบบ กว้างๆคือต่างชาติเนี่ย เขาก็สัก แล้วหน้าที่การงานเขาเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้บกพร่อง
ครับ
คนบางคนเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นพยาบาล ก็สัก สักแล้วไม่ใช่สักน้อยๆเล็กๆคือสักค่อนข้าง โอ้โหแบบทั้งตัวอย่างผมเองเนี่ยผมสักให้ลูกค้าเคยสักให้ลูกค้าต่างชาติ ก็ยังมีเป็นพวกหมอพวกพยาบาลแล้วก็สักค่อนข้างใหญ่ ก็ไม่มีปัญหาคือ ก็อยากให้สังคมไทยเรายอมรับบ้าง
มันคือสิทธิ์เอาง่ายๆมันคือสิทธิพื้นฐานมันคือความชอบส่วนบุคคล
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ให้เกียรติกันได้ ใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับอย่าง เปรียบเทียบเล็กๆเลยจุดเล็กๆเนี่ยศิลปิน ในบ้านเราเนี่ยเรายอมรับเขาเขามีลายสัก คุณไม่ตำหนิเขา
อือฮึ
แต่กับประชาคนทั่วไปปกติไม่มีรอยสัก
อือฮึ
คุณจะถูกตำหนิ เพราะอะไรเพราะคุณไม่มีชื่อเสียงหรือเปล่า
อือฮึ ก้าวข้าม ก้าวข้ามความคิดนี้เปิดใจใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างของลิเวอร์พูลเนี่ยก็หลักๆเลยก็จะมีดานิเอลแอคเกอร์
แอคเกอร์ใช่ครับ
ใช่ไหมครับหลายๆคนหรือซลาตันอิบราฮิโมวิชก็สักทั้งตัว พูดถึงรอยสักแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีภาพนะครับเราจะมีภาพให้ดูว่าคุณบัฟสักลิเวอร์พูลด้วย รูปที่มันเกิดขึ้นสักเอง
ที่สักเองจะมีแค่ ปีก่อตั้งแล้วก็
อือฮึ
คำย่อ
อือฮึ
ของสโมสรแล้วก็ครับ
YNWA
แล้วก็มีรูป
คือคล้ายๆกับคล้ายๆแอคเกอร์เลย
ใช่ครับอันนี้ได้แรงบันดาลใจจากแอคเกอร์ส่วนที่สักเองเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีแค่รูปคอ
อือฮึ
ที่หน้าท้อง
สักเองนี่คือเรา สักยังไงครับ
ก็นั่งนะ
อันนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกแล้วเฮ้ย ยังไงนะครับ
นั่งก็คือ ทำการสักเหมือนปกติเหมือนทั่วไปคือแต่ว่าคือเราต้องสักตัวเองคือ มีแบบ ตั้งอย่างนี้แล้วเราสักตัวเองคือมันสักไม่ต้องสักกับหัว
นั่นแหละครับผมว่าค่อนข้างแปลกนะฮะซึ่งหลายๆคนที่เป็น ช่างสักหรือศิลปินหรืออะไรพวกนี้นะครับก็คือ คนที่จะสักตัวเองเขาจะทำแบบนี้
ใช่ครับ
เป็นมุมกลับหัวแล้วเราก็สัก
ใช่ครับ
เปรียบเทียบเอาง่ายๆถ้าสมมุติว่าใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับอาจจะลอง วาดรูปกลับหัวดู ลองดูว่ามันยากง่ายขนาดไหนผมว่า detail รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราจะมีรูปนะครับเราจะมี ตรงนี้ให้ดูว่าเป็นยังไงส่วนคนอื่นผมเคยเห็น เป็นผู้จัดการทีมหลายๆคนมีใครบ้างครับ
ก็ตำนานเราเลยครับก็ต้องมีตั้งแต่ปู่บิล ปู่บ๊อบ บ๊อบเพสลีย์โจฟอร์แกน มีเบนิเตสมีเคนนี่ครับ
อือฮึ
แล้วล่าสุดก็คือเป็นคอป
อ๋อ อ่าฮะก็คือเกือบครบเลย เราตั้งใจที่อยากให้ คนเหล่านี้อยู่ในร่างกายเรา ด้วยความรักความศรัทธา
ใช่ครับก็ด้วยโปรเจกต์ที่ผมไปสักมาเนี่ยคือตั้งใจอยู่แล้วว่า ทีมที่เรารักทีมที่เราเชียร์เนี่ยผู้จัดการทีมที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จมีใครบ้าง มันเหมือนเป็น memory ในช่วงที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมได้รู้จักคนพวกนี้ อาจจะคนบางคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่ว่าเราก็ศึกษา อย่างพวกปูบิล ก็เป็นคนผู้จัดการทีมคนแรกๆที่ทำทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ เราไม่ได้รู้จักเขานะเหมือนเรารู้จักเขา แต่เรารู้จักประวัติศาสตร์ใช่
เราดูไม่ทันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เราศึกษาได้เราดูเทปเราดูประวัติศาสตร์เราดู
ใช่ครับ
นิยามการทำงานการทำทีมของเขาได้
ใช่ครับ
นี่ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในส่วนของ story เรื่องราวต่างๆถ้าเราดูฟุตบอลเราได้ศึกษาไปกับมัน เราได้ซึมซับไปกับมันเราจะรู้สึกว่าเรารักสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมกับสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้นแล้วในทางตรงกันข้ามคือเราจะให้เกียรติทีมตัวเองให้เกียรติเพื่อนๆให้เกียรติทีมอื่นๆใช่ไหมครับเพราะว่าทุกสโมสรมีเกียรติประวัติทุกสโมสรมี
ครับ
story มีเรื่องราวที่สำคัญคือมันมีแฟนบอล
ใช่ครับ
แง่คิดมุมมองต่างๆเนี่ยมันเอาไปปรับใช้กับเราได้หรือแม้กระทั่งรอยสักบนร่างกายนะครับมันไม่ได้ยึดโยงว่าใครเป็นคนดีคนไม่ดีทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่การกระทำยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณบัฟมากนะครับผมขอบคุณมากครับที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ Triple P Talk หวังว่ามันจะสร้างแรงบันดาลใจสร้างคุณค่า ในชีวิตของเรากับฟุตบอลให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ